เปิดไฟอยู่นี่เหรอ
ครับนี่ไงเราเปิดไฟในรถนะครับทุกคน ฟีนิกมาคุยกับ เอฟ ซี ฟีนิกหน่อยว่าฟีนิกจะเอารถไปขับแข่งกับใครนะ
กับแข่ง
กับแข่งกับพ่อหมด
กับอีบี้นะ
อ๋อกับอีบี้เหรอ แข่งกับอีบี้เลยเหรอ มันจะแข่งได้ยังไงล่ะอีบี้ตัวน้อยๆเลย
อีบี้ตัวใหญ่แล้ว
เหรอ
อีบี้ถึงอยู่
อีบี้ถึงอยู่ขา
อีบี้ถึงอยู่
ขาขาอีบี้ถึงถึงรถอยู่เหรอ
ถ้าอีบี้มันถึง
มันถึงรถอยู่เหรอ
มันถึงรถไม่ใจอยู่
อ๋อ
แม่แม่หนูจะบีบแต่ใช้แม่ตุ๋ยเลย
เหรอบีบว่ายังไง
บีบว่าเป๊กเป๊กเป๊ก
บีบแต่ว่ายังไง โอ้เป๊กเป๊กเป๊กอ๋อแต่ฟีนิกว่าเป๊กเป๊กเป๊กเหรอ
อืมใช่
ใช่เอาใหม่เลยอ๋อ ฟีนิกจะไปแข่งรถกับใครนะ
จะไปแข่งรถกับอีปี้นะ
แล้วครับ
เดี๋ยวฉันไปซื้อบอลโลน่าให้เธอนะ
ซื้ออะไรนะ
ซื้อบอลโลน่านะ
ซื้อโบโลน่าให้ฉันเหรอ
เอาบอลโลน่าให้ครับ
เอาเอาโบโลน่าให้ครับ
นี่ไงครับ
ไหนโบโลน่าครับ
นี่ไงบอลโลน่า
โบ
บอล
โบโลน่าหรือโบโลหลัง
บอลโลน่า
โอเค
มีขนมด้วย
ขนมอะไร
เดี๋ยวฉันไปซื้อไข่ตุ๋นให้นะแล้วฉันป้อนนะ
<laughs> เธอจะป้อนฉันเหรอ เธอจะซื้อไข่ตุ๋นไหมฉันกินเหรอ
แม่แม่ป้อนหนูนะ
<laughs> อาม
อืมแม่แม่ได้อยากเอาไปด้วยนะ
เอาโบโลน่า อามอร่อยไหม
แม่แม่แม่ขนมน้ำ
ขนมด้วย อ่าขนม
อืม
<laughs> เข่าตาเข่าตา
แม่ แม่เอาไหม
อ่าไม่อ่าโอ้
แม่
อร่อยไหม
แม่แม่นมน้ำ
อ๋อนมนมนมน
อืม
ม
ไอเสียน้ำ
ฮะ
อยากกินไหนบ่
เสือกินบ่ได้ครับ
ใช่แม่แม่เสียน้ำ
เสือกินบ่ได้
อืม
<laughs> เสือกินบ่ได้ครับ
เสียกินได้อยู่ครับ
เสือกินบ่ได้ครับ เสือเป็นผาครับ
แม่แม่แม่เอามาแกะขนมครับ
ใส่ล่ะ
นี่ขนม
อ๋อแกะแกะ
แม่แม่
ครับ
โอเค ใช่ แถว
อืมเอากัดเอาเพื่อนเสีย
ต้องเป่าขนม ต้องเป่าอันนี้ เป่าขยะ
อืม
แม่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 บอลเอง
แม่ป้อนเองอ่ะอาปาก
แม่แม่ว่าทางบอลจะของ
โอ้หลานกินเอง หนูจะกิน
แม่แม่ต้องกินผู้เดียว
เอา แม่กิน
แม่ แม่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 ถ้าเกิดแม่เมื่อกี้หนูไปโรงเรียนเนาะแม่
หนูไปโรงเรียนแล้วเหรอ ไหนโรงเรียน
แม่แม่ไพ่โบก
เพิ่นโบกเพิ่นโบก
ไพ่โบก มันบงหยัง
โบกรถให้จอด
โบกรถให้จอดเหรอ
ครับ
โบกรถให้ชะตารถเหรอ
หนูไปโรงเรียนที่ไหนไหนโรงเรียนหนู
โรงเรียนหนูอยู่ที่สาม
ฮะ
โรงเรียนมุตาอยู่ที่สอง
เอา
หนูแม่หนูมาเรียนแล้ว
หนูไปโรงเรียนกี่วัน ฮะ
หนูไปโรงเรียน วัน อาทิตย์แล้ว
ฮะ
หนูไปโรงเรียนวันอาทิตย์แล้ว
วันอาทิตย์แล้ว อะไร
แม่หนูกลับบ้านแล้วนะ
ครับ
แม่แม่ว่าท่านในจบหนูจะไปซื้อ
หนูจะไปซื้อหยางเนอะ
ไปซื้อ
อะไร
ไปซื้อไข่ตุ๋น
ไข่ตุนอยู่ไหนเนอะ
ไข่ตุ๋นดาว
ไข่ตุน
เอาไข่ตุ๋นหน่อยครับ
เฮ้ย